อยากดู TikTok แบบไม่มีตัวอักษรอะไรมาบังที่หน้าจอทำได้ไหมทำยังไงดี เดี๋ยวเท็ดดี้จะบอกวิธีทำให้ครับคุณผู้ชมทำตามที่บอกเลยครับ เวลาที่เราดูคลิป TikTok ใช่ไหมครับ มันก็จะมีไอ้เจ้าพวกข้อความต่างๆ ที่ขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยบางทีมันก็บังในส่วนของสาระสำคัญอะไรไปด้วยใช่ไหมทีนี้ครับเราจะออกมันได้ยังไงเอาออกได้ยังไงไอ้เจ้าข้อความพวกนี้จริง ๆ แล้วไม่มีอะไรยากเลยครับ แค่กดค้างไว้ครับคุณผู้ชมครับ กดค้างไว้ที่หน้าจอฮะกดค้างป๊าบแบบนี้นะครับ จากนั้นครับเลือกคำว่าโหมดเคลียร์ที่อยู่ตรงนี้ครับแตะที่โหมดเคลียร์เข้าไปฮะข้อความต่างๆ เหล่านี้ก็จะหายไปแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนั้นนะ แต่พอมาดูอันใหม่นะครับมันก็จะขึ้นมาอีกเราก็ทำเหมือนเดิมครับผมโหมดเคลียร์เหมือนเดิม และถ้าหากเราอยากจะกลับมาดูอีกครั้งก็ทำเหมือนเดิมครับกดค้างไว้ และเลือกที่คำว่าออกครับผมจากโหมดเคลียร์เป็นออกไอ้เจ้าข้อความต่างๆพวกนี้ก็จะหายไปแล้วครับผมเราก็สามารถจะดูคลิปวิดีโอได้อย่างเต็มจออย่างที่เราต้องการเลยครับผมนี่ฮะโหมดเคลียร์นะจ๊ะเอาไปลองใช้กันดูครับ